สวัสดีค่ะ กับปุ๋ยพูนทรัพย์นะคะ วันนี้ปุ๋ยมาส่งล้อลีดล้อจีอโน่จัดส่งต่างจังหวัดให้ลูกค้าส่งเลยค่ะ นี่เลยค่ะปุ๋ยจะพาเพื่อนๆมาดูนะคะ มีสีม่วง สีชมพูบานเย็นนะคะ สีทอง สีเขียว สีน้ำเงิน สีดำ สีเหลือง แล้วก็ชมพูอ่อน สีแดงประมาณนี้ค่ะ ออเดอร์ชุดนี้นะคะจะเป็นขายส่งให้กับร้านค้าที่รับสินค้าไปขายค่ะ ราคาส่งราคาช่างมีนะคะ ลูกค้าใหม่ที่ต้องการล้อสี powder coat ไปขายเนี่ย add ลิงก์หน้าโปรไฟล์ปุ๋ยมาได้เลย สินค้าทั้งหมดตอนนี้ปุ๋ยกำลังเตรียมแพ็คนะคะ ให้ลูกค้าขายส่งที่จะไปวางขายหน้าร้านเพื่อ